สำหรับสถานการณ์การสู้รบระหว่างกลุ่มติดอาวุธฮามาสแล้วก็อิสราเอลล่าสุดมีข่าวดีแล้วนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าฮามาสนั้นก็มีการปล่อยตัว2แม่ลูกชาวอเมริกันแล้วด้วยเหตุผลทางมนุษยธรรมหลังจากไปเป็นตัวประกันตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคมโดยมีกาตาร์เป็นตัวกลางในการเจรจาแล้วก็ยังคงพยายามอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ปล่อยตัวประกันของชาติที่เหลือด้วยค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศนะคะก็มีการรายงานบอกว่าชาวอเมริกัน2แม่ลูกที่ถูกกลุ่มฮามาสจับเป็นตัวประกันตั้งแต่การเปิดฉากโจมตีอิสราเอลแบบสายฟ้าแลบตั้งแต่เมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมาตอนนี้ถูกปล่อยตัวออกมาแล้วนะคะเมื่อวันศุกร์ก็คือเมื่อวานนี้โดยทั้งสองเนี่ยถูกนำตัว ส่งให้หน่วยงานกาชาดสากลที่เข้าไปปฏิบัติงานบรรเทาทุกข์ในพื้นที่ฉนวนกาซาหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่กาชาดเนี่ยได้พาไปมอบให้ทหารอิสราเอลบริเวณชายแดนฉนวนกาซาแล้วก็คาดว่าจะมีการเดินทางนะคะ กลับสหรัฐในสัปดาห์หน้าสำหรับตัวประกันทั้งสองเนี่ยนะคะก็ทราบภายหลัง ว่านะคะ ทำให้ทราบภายหลังว่าเป็นชาวชิคาโกนะคะผู้เป็นแม่เนี่ยชื่อจูดิธไทรานันนะคะลูกสาวชื่อนาตาลีรานันค่ะอายุ 17 ปีทั้งสองคนเนี่ยถูกจับเป็นตัวประกัน พูดง่ายๆก็คือตั้งแต่วันแรกที่มีการสู้รบกันคือ 7 ตุลาคมนะคะขณะที่นะคะในส่วนที่เธอสองคนเนี่ยไปเยี่ยมญาตินะคะที่คิบบุตนาเฮาทางภาคใต้ของอิสราเอลการปล่อยตัวครั้งนี้อยู่บนพื้นฐานทางมนุษยธรรมเนื่องจากว่าผู้เป็นแม่นั้นสุขภาพย่ำแย่นะคะแล้วก็เป็นผลมาจากการเจรจาระหว่างกาตาร์กับกลุ่มฮามาสที่เริ่มมาตั้งแต่หลังเกิดเหตุในวันที่ 7 ตุลาคม โดยนายอาบุตอาบาอิดานะคะโฆษกกลุ่มฮามาสเนี่ยแถลงบอกว่าเพื่อตอบสนองต่อความพยายามของกาตาร์แล้วก็กองพันอันกัสซามนะคะที่ได้มีการปล่อยตัว2แม่ลูกชาวอเมริกันด้วยเหตุผลทางมนุษยธรรมเป็นการพิสูจน์ให้ชาวอเมริกันแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยได้เห็นนะคะว่าข้ออ้างของไบเดนแล้วก็รวมไปถึงคณะบริหารนะคะ คณะบริหารฟาสซิสต์ของเขานั้นไม่เป็นความจริงแล้วก็เลื่อนลอยขณะที่ทางด้านของนายมาเจดอันอัสลีโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของกาตาร์ก็แถลงนะคะบอกว่า ทางกาตาร์เนี่ยจะยังดำเนินการเจรจาอย่างต่อเนื่องนะคะทั้งกับฮามาสแล้วก็อิสราเอลเพื่อให้มีการปล่อยตัวประกันที่เป็นพลเรือนทุกคนแล้วก็ทุกเชื้อชาติด้วยเพื่อจะลดความตึงเครียดของสถานการณ์แล้วก็นำสันติภาพกลับคืนมาซึ่งต่อมาทางกลุ่มฮามาสได้มีการออกแถลงการเพิ่มเติมนะคะบอกว่าพวกเขาเนี่ยกำลังทำงานร่วมกับตัวแทนจากอียิปต์กาตาร์แล้วก็ประเทศผู้มีเป็นมิตรนะคะอีกหลายประเทศเพื่อที่จะพิจารณาในการปล่อยตัวประกันของชาติอื่นๆด้วยเมื่อพวกเขาเห็นว่ามันมีความเชื่อมั่นในเรื่องของความปลอดภัยแล้วนะคะส่วนทางด้านเจ้าหน้าที่ระดับสูงในสำนักนายกรัฐมนตรีอิสราเอลก็อ้างบอกว่าการปล่อยตัวประกันครั้งนี้เนี่ยมันเป็นผลมาจากการกดดันทางทหารของอิสราเอล